ไอ้เหี้ยก๊อฟหาว่ากูตบหัวมันแล้วมันมาตบหัวกูคืนแล้วกูก็เอ้าไอ้เหี้ยอะไรวะ
อย่างนั้นเหรอครับ อะไรใช่ไหมครับ
มึงตั้งใจ
ใครครับผมไม่รู้เรื่องผมก็นอนทั้งอย่างนั้นเหมือนกัน ก่อนที่เราจะกินข้าวนะครับเราจะมา Q&A กับคุณแม็กกันก่อนนะครับดาวรุ่งแห่งช่องละเมอเขามีประวัติชีวิตอะไรยังไงบ้างมาซักถามเขาวันนี้นะครับ เริ่มจากคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อแม็กกี้ครับ
ครับผม แล้วทำไมคุณถึงได้ดูมืดมนจังเลยครับ
ถ้าไม่มีความมืดแล้วจะรู้ได้ยังไงครับว่าตรงนั้นมีแสงสว่างหรือเปล่า
อ๋อโอเคครับ ครั้งแรกที่เราได้เจอกันเป็นยังไงบ้างครับ
ครั้งแรกอะไรม.1ไอ้เฮียกิวมันตบหัวไอ้ก๊อฟอะแล้วกูเดินตามหลังมาไอ้เฮียก๊อฟหาว่ากูตบหัวมันแล้วมันมาตบหัวกูคืน
อ๋อ
แล้วกูก็แบบ
อย่างนั้นเหรอครับ
เอ้าไอ้เหี้ยอะไรวะกูก็เออดีแล้วจะได้รู้จักกันกูก็บอก
อ๋อโอเคโอเค
หล่อนที่ไหน
คุณเคยชอบเพื่อนในห้องหรือเปล่าครับ
ก็
คนนั้นน่ะสมัยมต้นน่ะ
คนไหนล่ะมึงระบุมาเลยดีกว่ามึงถาม
คนนั้นน่ะ
มึงหาว่ากูชอบใคร กูเจอมันที่งานละมันบอกว่า สวัสดีเป็นไงบ้าง
อืม
มีแฟนละ
อ๋อมีแฟนแล้วโอเคโอเคเสียใจด้วยนะครับ
เสียใจเฮียอะไร
โอเคครับ แล้วก็มีอยู่เรื่องหนึ่งครับผมเคยเห็นอักษรที่หน้าต่างเขาเขียนว่าแม็กละเควสแค่ในเฟซเนี่ยคุณรู้สึกยังไงบ้างครับแล้วใครคนเขียนครับ
กูเจอมันที่จตุจักรแล้วกูไปเดินซื้ออาหารแมวกับมันมา
ครับผม ครับ
มึงจะดูรูปไหมเดี๋ยวกูเปิดให้ดู
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับแค่ไปคิดวีนี้เฉยอย่าจริงจังมากครับ
เปิดให้ดู
โอเคโอเคครับ เอ๊ะ
ไปซื้ออาหารแมวกับมันมาเนี่ย
นะครับอยู่ไหนครับ
ไหนวะเนี่ย อีเควสเนี่ย
ครับ
ไอ้เหี้ย
ทัวร์นะเนี่ยกินเนี่ย
นี่ กูถามมันอยู่ไหน เจอกันรูปแรก
ไม่เห็นหน้าเลยครับ เอ๊ะทำไมคุณเล่น
กูเลี้ยงกระบองเพชรมันไป4ต้น อีเควสเนี่ยอีเหี้ยเควส
อืม ไหนโอ้โหอะไรนะครับ
ทำไมคุณถึงไปด่าเขาอย่างนั้นนะ
ทำไมคุณไม่ไปด่าเขาอย่างนั้นล่ะครับ คุณคิดว่ายังไงครับที่เห็นเพื่อนด่าผู้หญิงอย่างนั้น
ผมไม่รู้ครับ
เอ้ยอะไรครับโอ้ โอ้โห ใครครับนะคนเมื่อกี้เนี่ย
ลุงพลเต่างอยครับ
เหรอครับคุณก็ไม่รู้ลุงพลใช่ไหมครับ
ครับ
<laughs> ครับเหรอ คำถามต่อไปนะครับ ตอนม.3ที่เราเข้าค่ายที่หุบป่าตาด ในคืนที่สองเราจะนอนกัน3 คนนั่นคือพระซุงคุณและผมแต่มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเมื่อมีบุคคลปริศนามาสาดน้ำปลาใส่เต็นท์ เราแล้วเวลาผ่านไปคุณดันเอาตัวถลายไปในเต็นท์ ทั้งๆที่รู้ว่ามีน้ำปลาเต็มเต็นท์คุณรู้สึกยังไงบ้างครับคิดยังไงบ้าง
รู้สึกสบายดีครับ
นะครับ คุณไม่เหม็นมั้งเหรอครับ
ไม่ครับ
ทำไมอะครับ
เพราะว่า น้ำปลามันไม่เหม็นครับ
เหรอครับอ๋อคุณสไลด์ในเต็นท์เลยนะครับไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
มึงตั้งหาก
ใครครับผมไม่รู้เรื่องผมก็นอนทั้งอย่างนั้นเหมือนกันกับพระซุงอะ
คือเรื่องมันเป็นงี้นะเว้ย ใครไม่รู้มันมาแกล้งมึงแล้วมันเอาน้ำปลาใส่ในเต็นท์
ใช่ ใช่
แล้วกูก็นอนกับมึง
อืม
กูก็เอาแป้งโรยให้
อืม
เพื่อดับกลิ่นแต่มึงแม่งไปเรื่อย
อืมอย่างนี้นี่เอง จุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณเล่น ROV คืออะไรครับ
กูโหลดมากูก็เล่นกูเหงา
ให้กลายเป็น pro player จนถึงทุกวันนี้ครับ
กูเหงา
นะครับ
ครับ
มีแค่นี้ใช่ไหมครับ
ครับ
Bop, boom, pow.
อ๋อแต่ตอนที่แข่งกับคุณต้นคุณรู้สึกไงบ้างครับ
ต้นไหนวะ
ต้นรุ่นน้องเราอะครับ
กูแข่งตอนไหน
เอ้าก็เคยแข่งนานมาแล้วอะครับที่เขาเคยดูถูกเมื่อครับ
ผิดคน ไม่เคย
อ๋อเหรอครับโอเคครับงั้นไม่เป็นไรครับ
คือละ
ตอนมาปลายทำไมคุณได้ห่างเหินกับพวกผมจังเลยครับ
ก็โตแล้วอ่ะ
เหรอครับ
เรียวมีห้าปะ ใช่ปะ
ผู้ชายคนนั้นที่ไปห้องน้ำสหกรณ์หอประชุมด้วยกันกับคุณเนี่ยเขาดีขนาดนั้นเลยเหรอครับถึงคุณได้คบกับเขาเนี่ยครับ
ชอบหี
Pussy.
<laughs>
อะไรนะ
คุณคิดไงไหมครับคำตอบเมื่อกี้นี้
ก็ตามนั้นแหละครับ
โอเคครับ
Okay.
คำถามสุดท้ายนะครับ ทำไมคุณไม่ได้ชอบมาบ้านผมจังเลยครับ ทั้งที่ตอนมัธยมไม่ค่อยสนใจเลย
เพราะบ้านของคุณมันร่มรื่นดีครับเหมาะแก่การวิปัสสนา
<laughs> งั้นเหรอครับไม่มีคำถามใช่ไหมไม่มีคำตอบใช่ไหมครับโอเคครับ